หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ CGO TH บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant ROV Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยาอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description มาครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าสกินที่กำลังจะเข้ามานะครับผมเป็นสกิน GIRLS' FRONTLINE ใน Volume 2 เนาะก็คือรอบที่2นั่นแหละนะก็เป็นในส่วนของสกินชุดนะครับผมก็กำลังจะเข้ามาแล้วนะนี่เลยนะครับเสื้อแต่ละตัวมัน อ๋อนี่จะดูดีเลยนะครับการออกแบบดีไซน์นะส่วนตัวผมชอบมากนะครับผมแจ็คเก็ตหนังปะเขาเรียก ส่วนตัวผมชอบสีดำสุดละเท่ดี กางเกงไม่มีนะครับมีแค่เสื้ออย่างเดียวเลยนะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของสกินอาวุธกันดีกว่านะครับก็เริ่มต้นด้วย H4 ก่อนละกันนะครับ บิวแรกก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เหมือนมีโชว์ figure ปะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> นั่นแหละก็มีโชว์เท่ๆเก๋ๆนะ นี่บิวที่2แต่ในเกมเนี่ยมันไม่ได้โชว์ขึ้นสุดนะก็เห็นอยู่ นี่บิวที่3จะไม่แตกต่างกันมากนะ ส่วนตัวผมชอบบิวแรกสุดนะ ต่อมาก็เป็น AK12 ครับผมนะเป็น skin Legend เหมือนกันนะครับ นี่ skin Legend มันก็จะมีโชว์เนาะจะมีโชว์ตัวละคร น่ารักปุ๊กปิ๊ก นี่บิวที่2ก็ประมาณนี้ บิวที่2ผมว่า มันไม่ใช่แม็ก 60เนาะก็เลยผมว่าส่วนตัวผมยังไม่ใช้นะ <laughs> บิวที่3ก็เหมือนกันนะ ถ้าจะใช้เนี่ยส่วนตัวผมจะใช้บิว1นะ ต่อมาก็เป็น skin ฟอร์ครับผม skin ระดับ rare นะ สีม่วง rare ม่วงๆ ต่อมาก็เป็นอาร์คครับผมมาอาร์คก็ดูดีนะ ไม่เบาเลย ออกแบบเหมือนจะทองทองนะแต่มันไม่ใช่ทองมันเป็นเหลืองเหลืองดำ เหลืองขาวดำ เป็น skin rare ที่ดูดีเลย อ่ะก็หมดแล้วนะครับในส่วนของ AR ทีนี้ SMG บ้างนะครับก็อันแรกก็เป็น MP5 นะ ไม่แดงดำเอาเรื่องนะ ไม่เร็วไม่เร็ว ต่อมาก็เป็น skin P90 นะครับโอ้อันนี้ผมชอบมาก skin นี้ผมชอบมากนะ เขียวเขียวอ่อนดำอ่ะส่วนตัวเป็นคนชอบ เขียวอ่อนอยู่ละสีเขียวอ่อนๆมาบวกกับสีดำมันดูเท่ดี อันนี้ก็เป็น skin UMP ครับผม skin UMP ตัวนี้ผมส่วนตัวผมไม่ค่อย ถูกจริตสักเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยชอบลายมันเท่าไหร่ลายมันดูหรูไปฮะ <laughs> ลายมันดูแบบเหมือนหลุยส์วิตตองอะ ต่อมาก็เป็น skin Vector นะฮะเวกเตอร์ก็ดูดีนะครับผมเป็นออกขาวๆดำๆเหลืองๆเหมือนกันนะฮะเหมือนกับ dev เขาไม่อยากจะให้มันดูหลากหลายมากเกินไปนะครับก็มีเหมือนกันนี่แหละดีละ ต่อมาก็ Mosin ครับผมมา Mosin เราก็มี skin อนิเมะกับเขาด้วยนะ Mosin นากอง <laughs> นี่ เป็นไงอย่างกับธีมคริสต์มาสนะฮะ เป็นงั้นไป แดงขาวเนาะมันก็คล้ายๆกัน ที่แรกผมแอบตกใจนึกว่า skin คริสต์มาสมาอีก อ่ะนี่ก็เป็น skin ของ F57 นะครับผมนี่ ดูดีนะ ผมว่าสายสะสมไม่ควรพลาดจริงว่ะ เนี่ย แล้วดูตอนโชว์ โคตรเท่ ใครสายชื่นชอบอนิเมะเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ skin ที่กำลังจะเข้ามานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ห้อยปืนกันต่อกันเลยนะนี่นะครับผมนี่น่ารักตะมุตะมินะครับผมมาห้อยแต่มันตัวเล็กเนาะมันก็จะตัวเล็กมากๆอ่ะ ผมก็คิดว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้นะตอนเราไปห้อยแล้วอ่ะนี่จะเท่ดีนะ นี่ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสกินเหล็กนะครับนี่เลยนะในส่วนของสกินเหล็กเนี่ยก็จะเข้ากันกับชุดเป็นอย่างดีเลยนะครับนะออกแบบดีไซน์มาให้เข้ากันเนาะ แล้วก็แน่นอนครับพลาดไม่ได้นั่นก็คือกระเป๋านั่นเองนะผมว่าก็ออกแบบมาได้ใช้ได้อยู่นะ ดูสวยดูสวยอยู่ ประมาณนี้เลยนะ ก็จะทำให้ตัวสกินต่างๆมันเข้ากันนะ ก็หมดแล้วนะครับในส่วนของสกินทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่กำลังจะเข้ามานะไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ